มากินทุเรียนจ้า วิวสวนทุเรียน กินทุเรียนกับกินอยู่ในสวน นี่ อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ฟัง
เดี๋ยวอย่าฆ่า
อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เราก็จะเช็คก่อนแบบนี้ตลอดทุกปีนะคะ ก็คือให้ทุเรียนในสวนของเรา มันมี คือถ้านับอายุมันได้ครบแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะต้องมีทุเรียนที่มันร่วง ถ้ามีทุเรียนร่วงแล้วก็แสดงว่ามันพร้อมเก็บ และดูค่ะ ถ้ามันพร้อมเก็บ อันนี้คือทุเรียนร่วงนะ ทุกคนดู เม็ดมันเห็นไหม แล้วเนื้อนี่คือเนื้อกรอบ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
ไปครับ
แล้วก็จะชิมรสชาติ
เอาเครื่อง เอาเครื่องไป
รสชาติได้ เราก็จะเก็บ
เอาเครื่องไปใส่น้ำมัน
แล้วเครื่องใต้ผม
ไม่รู้กินหมดหรือเปล่า อิ่มจุก
หวานมากเลย
พ่อวันนี้กินไปเยอะ <laughs> กินไปหลายหน่วย
บอกว่ามัน
บ่หวานแห้งมา
เนี่ยแล้วมันค่อยมากหวานแล้วก็มากออกขมๆจังเลย ขมๆตีดินนี่แห้งๆ นี่เดียว
เนี่ยค่ะ
ยังหึงเลย
แล้วดูเม็ดอ่ะ
บ่ขมมันก็ของเทียมเลย
เอาจะให้ดูอยู่
ให้ไป
อันนี้มันเป็นเนื้อกรอบแล้วดู ทุกคนมา
เดี๋ยว
ดูดิ
เราช่วยน้ำเย็นบ่ได้
ดู อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเม็ดเลยอันเนี้ย ดู เนี่ย
ตัดหญ้า
แล้วกินอย่างนี้เนาะ กินให้เห็นเนื้ออย่างนี้เนาะ
เป็น
เคยตัดบ่ เคยตัดตั้งแต่
รับจ้างเรื่อง
โอเคค่ะ
ขายต่อเพียง